เปิดความสัมพันธ์ อั้มอธิชาติ-แก้วอภิรดี มดดำตกใจเพิ่งรู้เหมือนกัน ต้องบอกว่าเป็นรายการสดที่ดูจะวุ่นวายมากในครั้งนี้กับรายการแฉที่ล่าสุดได้อั้มอธิชาติ-แก้วอภิรดี และน้องเบล เลลานีลูกสาวมาออกรายการด้วยกัน โดยอั้มเผยว่าตนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแก้วอภิรดี ด้านแก้วอภิรดีช่วยยืนยันเรื่องจริง โดยอั้มแซวด้วยว่าปกติไม่ค่อยนับญาติกันไงอภิรดีเขาชื่อเสียงดีกว่าผม ซึ่งมดดำก็ได้บอกว่าเพิ่งรู้ อั้มกับพี่แก้วเป็นญาติกัน แก้วอภิรดีชี้แจงว่าจริงๆมีศักดิ์เป็นอาอั้ม เพราะคุณพ่ออั้มถือเป็นพี่ของพี่แก้ว เพราะพ่ออั้มเป็นลูกของพี่ชายแม่ หรือลุง เรียกว่าลูกพี่ลูกน้องกัน ทำไมไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องนี้เลย แก้วบอกว่ามีคนรู้ แต่ไม่ใช่คนมานั่งบอกคนนี้คนนั้นญาตินะ แต่เวลาเจอกันก็บอก เคยเล่นละครกับอั้ม เล่นเป็นแม่อั้ม คนในกองถ่ายก็รู้ว่าเป็นญาติ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ